แต่ว่าพ่อของเธอก็พูดกับฉันเองนะว่า ความสัมพันธ์หรือคำสัญญาเนี่ยมันคงไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้วล่ะมั้งอ๋อก็คือว่าใช้คำพูดของพ่อที่พูดแบบคลุมเครือนะครับนะ
と違い、
มันจะไม่มีงานแต่งงานอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
私の気分次第でいつでもこの制約は破れるとな。
นั่นก็หมายถึงว่าฉันน่ะจะสามารถถอนมั่นเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ฉันต้องการเพราะพ่อของเธอพูดกับฉันเองอย่างนั้นอะไรกันคะเนี่ยพูดเองเออเองได้ไงคะเนี่ยก็
何を言っているの？
使うかはお前の自由だと父上は言ったんだ。
พ่อของเธอพูดกับฉันเองนี่ว่า ฉันมีอิสระที่จะทำยังไงก็ได้ตามความเหมาะสมก็นี่ไง
だから存分に利用させてもらったよ。
และนี่แหละคือสิ่งที่ฉันมองว่ามันเหมาะแล้วง่ายๆก็คือว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็แค่
好きかよ扱うために。
ใช้เรื่องเนี้ยทำให้ฉันทำสิ่งต่างๆแล้วก็อยู่กับคุณมาตลอดใช่ไหมคะก็ชัดเจนก็ดีแล้วล่ะครับที่เมดิน่าน่าจะไม่ได้เสียตัวเสียใจอะไรขนาดนั้นนะครับนะ
それ以外
ก็ใช่ไง
何の目的があると言うんだ。
ยังมีเหตุผลอะไรอีกล่ะมีใครอยากจะรักคนที่ไร้ค่าอย่างเธอได้กันล่ะฮะโอ้โหแม่งแรงชิบเป่งเลยครับนี่แหละ
愛されるような価値が自分にあるとでも思ったのか。メディナ。
คือจุดจบที่ดีที่สุดสำหรับเธอแล้วเมดิน่านี่ฉันทำเป็นตกใจเหรอทำเป็นสะดิดสะดิ้งเหรอให้ฉันถามได้ไหมล่ะใช่อย่างนั้นหรือเปล่าล่ะพี่แปลได้น่าหมั่นไส้มากครับก็มันเขียนอย่างนั้นโอเคพอพวกผมเชื่อแล้วพวกพี่ผมเชื่อพี่แล้วผมเชื่อพี่แล้วคือนึกออกไหมว่าบรรยากาศมันเครียดผมก็ไม่อยากจะให้คุณผู้ชมเครียดตามนะครับคิดเหรอว่าคนที่ไร้ข้อดีอย่างเธอเนี่ยจะมีใครต้องการกันแน่ฮะ
では逆に聞こう。一体誰が何のために相手にすると思う。利用する目的以外に何もないだろう。
ง่ายๆก็คือต้องให้บอกอีกรอบไหมล่ะว่าที่ผ่านมาเธอก็แค่ของแก้ เครียดแล้วก็ของที่ถูกใช้งานเท่านั้นเอง ไม่นะคะไม่ค่ะคิดจริงๆสิว่าฉันอยากจะเอาเธอมาเป็นภรรยาฮะคิดจริงๆละสิว่าคนอย่างเธอที่ไม่มีความหมายหรือไม่มีค่าอะไรเลยฉันต้องการเธอจริงๆน่ะ
は本気でお前を妻だと思っていたよ。お前の無能さに愛想を尽かしたというだけだ。
เข้าใจหรือยังฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยและฉันไม่ได้ทำผิดกฎอะไรทั้งนั้นเธอเนี่ยมันไร้ความหมายสำหรับฉันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
これより
และก็แน่นอน
お前との婚約を破棄する。
ฉันจะสามารถถอนมั่นเธอเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่มันไม่ผิดเลยตลอดเวลานี่
ことも知らずに
ฉันอยู่ใต้โดยที่ฉันไม่มีสิทธิ์ได้รู้เลยเหรอว่าคุณรู้สึกยังไงมาตลอดนะคะลาก่อนเมดินา
従い続けてきたという。
メディナ・オルティナノス、
ออดิทานอส ฉันหวังว่า
欠陥品の
เธอจะไม่มีวันได้ปีนขึ้นมาจาก
一族。
จุดที่ต่ำตมได้อีกต่อไป โดนจับขังครับผมนะเรียบร้อยน่าสงสารมากครับ
行かなきゃ。
ฉันต้องหาทางหนีออกไปให้ได้ขาของฉันขยับไม่ได้กันนะ
行かなきゃいけないのに。
ฉันต้องลุกสิลุกสิลุกสิ
おやお坊ちゃん、こんなところで何を。
มาทำอะไรในนี้เหรอครับคุณหนู
もう鍵をかける時間なのに。
เรากำลังจะล็อกห้องนี้แล้วนะ
ああ、忘れ物をして取りに行ったんだ。
อ๋อขอโทษทีครับผมแค่ลืมของผมหยิบออกมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ข้างในแล้วครับผมนะล็อกห้องได้เลยครับผมนะ
中は確かめたので、施錠して大丈夫ですよ。ここに人は誰もいませんから。
เพราะว่าข้างในนั้นไม่มีคนอยู่อีกแล้วครับ
わざわざ教えてくださり
โอ้ขอบคุณที่บอกนะจะได้ไม่ต้องเข้าไปดูขอบคุณมาก
ありがとうございます。
ภารโรงก็ไม่รู้นะครับนะ เอาง่ายๆคือภารโรงเขาก็คนธรรมดาไงเขาก็นึกว่าแบบนึกใช่ไหม อ๋อเมดิน่าขยับไม่ได้ครับเหมือนต้องมนต์สะกดอะไรบางอย่างอยู่นะครับนะ
ありがとう。
それでは失礼するよ。
ต้องขอบพระคุณมากนะครับผมนะที่เป็นธุระให้ไปก่อนนะครับ
出して、
ปล่อยฉันไปได้โปรดเถอะปล่อยฉันไป
お願い。何でもするから
ขอความเมตตาเถอะได้โปรดเถอะได้โปรดเถอะเขาทำกับฉันเหมือนไม่ใช่มนุษย์เลยอ่ะ
許して。
นี่เขาทำกับฉันแย่ขนาดนี้เลยเนี่ย
そう思っていたというのか。だからあんなひどいことを。
ทำไมกันนะต้องเป็นคนขนาดไหนเนี่ย มันก็ไม่มีทางเลือกเนาะนึกออกไหมเพราะว่าลองนึกภาพดูว่า ตัวของเมดิน่าน่ะตั้งแต่เด็กครับผมก็เสียพ่อแล้วก็เสียครอบครัวไปตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะแบบ ทีเนี้ยตัวเองก็โดนแบบว่าเฉดไปอยู่กับ พวกพื้นที่ที่เขาแบบว่ากักกันเอาไว้อ่ะเท่ากับว่าตัวเองก็คือไม่มีญาติเลยไงครับแล้วก็ไม่มีคนคอยช่วยเลยไงพอมีโอกาสแม้แต่เพียงเล็กน้อยอย่างตัวของเฟียนอ่ะที่จะมาให้โอกาสว่ามาเป็นแฟนกันหรืออย่างนั้นอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหมือนแสงสว่างปลายอุโมงค์เนาะที่จะทำให้ตัวเองขึ้นมาได้ครับจริงๆแล้วเมดิน่าก็พยายามสู้ในสิ่งต่างๆด้วยตัวเองที่ผ่านมาตลอดนั่นแหละเพียงแต่อย่างที่บอกครับผมนะว่า บางจังหวะมันก็จังหวะนรกเกินฉันคิดว่าถ้าฉันเนี่ยยอมรับใช้ก้มหัวเข้าไปเรื่อยๆ
あの男に従い続けていたというのに、
ฉันอาจจะได้รับการปกป้องและฉันก็จะได้
私は何のために。
รักษาชื่อของหมู่บ้านชื่อของหมู่บ้านโคโนฮานาคูเร <laughs> ถุยจะได้รักษาชื่อตระกูลของฉันฉันนี่มันโง่งมจริงๆเลยฉันน่ะ
やっぱり
มันก็โทษกันไม่ได้ครับผมนะ
私は。
อันนี้คือสงสารเมดิน่าจริงๆนะ คนแปลกแยกนั่นน่ะ ไปอยู่ไหนกันนะสงสัยไม่มีรองเท้าใส่ละมั้งโธ่เอ้ย
欠品だもの。
ยายคนมีข้อบกพร่องนั้นน่ะก็คงแบบ
大した実力もないから敵ではなかったけどね。
คิดว่าตัวเองไม่มีทางที่จะได้เป็นหนึ่งใน12อัศวินตั้งแต่แรกไงก็เลยรู้ตัวเองสักทีโอ้สุดยอดไปเลยว่ะใช่ครับ
お待たせ。
ขอโทษนะทุกคนที่ฉันที่ทำให้รอ
あら、遅いじゃない。
มาช้าจังเลยนะคะ
心配したわよ。
เอ้ยฉันกังวลมากเลยล่ะค่ะ
悪い悪い。
ต้องขอโทษด้วยนะ
もう、未来の旦那様として情けないわよ。
คุณควรที่จะดูแลในฐานะที่ฉันเป็นภรรยาของคุณในอนาคตให้ดีกว่านี้นะคะนั่นชัดเจนครับผมนะ ครบซ้อน
<laughs> 許してくれよ、
ต้องขอโทษด้วยนะ
お姫様。
ที่ทำตัวไม่ดี
え、
เอ๊ะ
あいつ
เดี๋ยวก่อนนะ
メディナの婚約者じゃないの？
ไม่ใช่ว่าเมดิน่าเนี่ยเป็น คู่มั่นกับ
どうして別の女の人と
แต่แล้วเดี๋ยวก่อนนะทำไมเฟียนถึงมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งได้ล่ะ